โอ้ปืนอะไรช้าทวะ
เนาะไม่ตั้งใจเลย
เออเออเออเอาอันนี้ก่อนเกราะก่อนเดี๋ยวชอบยิงของตัวเอง โอ้มันมาทางนี้เลยวะ โอ้นู่นนู่นข้างล่าง โอ้
อืม
ยิงยิงยิง
ตายยัง
โอ้ โอ้ไฟนี่เร็วด้วยเว้ย
เอ้ย ใครยิงหนู
โอ้ใครยิงมีแต่มันแหละยิงโอ้หนุ่มโอ้
โอ้
อ่อนนะวะ คืออัน
ยิง
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
มันช้า มันช้า
ดาว โอ้ไม่มีดาว โอ้ไม่มีดาวอ่ะ
นู่นอะไรอยู่ข้างบน ปืนช้าเนาะ
ช้าที่ต้องเอาดาวไงถึงได้บอกว่าเอาดาวมันจะยิงเร็ว
อ๋อ
อุ้ยคนเดียว
อยู่สองคนก็เหมือนอยู่คนเดียว หัวเราะชื่อปวดท้อง
โอ้
นู่นเลย
โอ้ มาทางนี้อีกแล้วมามานี่มาแล้ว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  กูหาที่อื่นก่อน ตรงไหนวะกู
อยู่คนเดียว
โอ้ เออ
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 แล้วคิดดูตอนพี่ตายให้หนูเล่นคนเดียวดิ
โอ้โอ้ โอ้เออ
อืมแอบยิงเขา
เฮ้
ว้า
ย
ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วทำไมมันไม่ยิง
อะไรวะ
โอ้ยคนเดียวแบบยากว่ะ
เอ้ย
ไปด่านหนึ่งอีกแล้ว
พี่บอยทำไมมันไม่เริ่มด่านสองให้อะ
เอาก็
เอาแล้วถ้าเราไปด่านสามเราตายเราก็มาด่านหนึ่งอีกเหรอ
อืมมั่งไม่รู้
โอ้
อ๋อดูแลให้มันดีตรงนู้นอะทางขวา ข้างบนด้วยดิ
มันช้า
โอ้เออเออเออนั่นแหละอย่างนั้น กดแม่งไว้ตลอดอ่ะ โอ้ปืนช้าชิบหายเลยวะ โอ้ปืน กาก อืมอืม อืม อย่ามาทางนี้นะ โอ้ยครับ อยากได้อยากได้อยากได้ ขึ้นมาเฮ้ยไม่ต้องหรอกงั้นเดี๋ยวเอานี่ โอ้
ยิงไม่ออกแล้วของหนู
ชุดเกราะอืมใส่ชุดเกราะแล้วหนึ่งตัวแล้วครับ ขึ้นไปเลยมึงยิงมายิงมา
อุ้ยด่านนี้ตาย
อืม ยิงได้กี่ตัวนั่นสองสาม สามเจ็ดยิงได้เจ็ด
สี่ หนูเจ็ดพี่สิบสามเหรอ
อืม
ชะ ได้เยอะจัง
อืม
ลงไปเอา
โหดเหมือนโปรใครมา โอ้ดูปืนกว่าจะไปถึงลูกมันอะช้าชิบหายเลยว่ะ โอ้อันนี้ เจาะมาอีกแล้วเจาะมาอีกแล้วเจาะมาอีกแล้ว
อู้ ไหนไม่เห็นมามันมาเลย
อืม มันไม่มันไม่มาก็เออเออไปเอาดาวไปเอาดาวเลย
มันจะรอให้หนูไปใช่ไหม นี่เหรอ
เอาไปเอาเลยเออเออยิงดิไปเอาเลย เอาให้ได้เร็ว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 มันมาแล้วเอออ่าโอเค นี่ปืนได้ปืนเร็วแล้ว
อ๋อเราต้องวิ่งไปเอาเหรอ
วิ่งไปเอาดิ
หนูแล้วก็ยิงด้วยเหรอ
โอ้โอ้
ฮะ วิ่งไปเอาแล้วก็ยิงด้วยเหรอ
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันไหนของหนู
โอ้อย่ายิงอย่ายิง ยิงไปยิงไปยิงไปโอ้เกือบโอ้ โอ
เอา
้
หนู
ดูมันเปลือยหมดแล้ว <laughs> ตรงนั้นมันไม่มีอะไรแล้วนั่นน่ะ
หนูงงว่าอันไหนของของพี่อันไหนของมันว่าหนูก็เลยไม่กล้ายิงอ่ะ
โล่งเลย ยิงโดนพี่ไม่เป็นไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไม่ตาย พี่ยิงไปดิ เอามาที่หนึ่งอีกแล้ว ไม่ได้ไปถึงไหนหรอกนี่
เผื่อพี่บอยเนาะ
ไม่เคยเห็นด่านอื่นเลยเห็นแต่หนึ่งกับสอง
โอ้หนึ่งก็ยากมาสอง
โอ้ ไม่ทำไมมัน ทนทวะ
หนูยิงแม่สักตัวเลยอะ
โอ้ไม่น่าจะที่หนึ่งโอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงโอ้
เอาระเบิด
อืม อืม
สีฟ้านั่นเหรอ
ไม่ได้หรอก อืม มันไปมัน โอ้ยเอานี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอ นี่มึงยิงกูเหรอ นี่มึงยิงกูเหรอ
อืม
ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ
เออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ยิงกูเหรอ
โอ้ย เจ็ดตัว
ทำไมเหมือนเดิมเลย
เคยเจอแต่ด่านหนึ่งกับด่านสอง ด่านอื่นเคยเจอไหมหน้าตาเป็นยังไงวะ เอ้ยเอานี่ก่อนใส่เกราะให้ก่อน อือ ยังไงเราต้องออกจากไอ้พวกนี้ออกมา
นี่
วิ่งไปทางนู้น ไปแล้วไม่ละเนี่ย อืม
เฮ้ยพี่บอย
โอ้ย โอ้ยตายจนได้เออ
นี่
เฮ้ยหลบก่อน
อันไหนของมัน
เฮ้ยหลบ โอ้ยตายอีกแล้วด่านสอง เคยไปถึงด่านอื่นเลย
เอ้าทำไมหนูจะตายด้วยเหรอ
ก็ตายดีมันก็มันมันยิงไอ้นกอินทรีไง
เออ
เพราะเกมเนี่ยหลักๆก็คือให้ปกป้องเออปกป้องแค่นั้นแหละอย่าให้โดนยิงตัวเองแล้วก็
ป้องกัน
อย่าให้นกอินทรีโดนยิง
เอาไปเกมหนึ่ง พี่บอยไม่พาหนูไปเกมสามเลยเหรอ
อู้ดาวดาว อู้อยากได้ใช่ปะเสียงเสียง เดี๋ยวแม่งมาทางนี้อีกอู้เฮ้ยเอาเอาช่วยเอา เออปืนเร็วแล้วคันนี้ ถ้าได้สามอันน่ะมันยิ่งเร็วเลยนะ เห็นไหมปืนมันจะเร็วเห็นไหม
เออเออ
เอานี่ก่อนโอ้ย
มานี่นี่
เซ็งเลยวะ ขึ้นไปเอาบ่วะ มองไม่เห็นลูกปืนด้วยนี่โอ้ยปืนปืนปืน โอ้ยอยากได้เกินไป
นี่ นี่ อะไรเรือคือพี่พี่พี่พูดอะไรนะ
อยากอัน
ฮะ เอาได้ไหม
โอ้เอาไปก็ไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้เหลือตัวเดียวเองมันไส้ ตายตั้งหมดเลยเมื่อกี้น่ะนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอารถถังก่อน
เออ
ยิงได้ห้าตัว
เออ
ยิงแต่เร็ว นี่ตรงนี้แหละ อืม หยุดมัน นั่นแหละหยุดมัน
ดูมันไม่ยอมมาพี่บอย
ก็พี่หยุดมันไว้
เหรอ
เออ ลงมา
หยุดมันได้ไงอะ
เอานี่อีกเอานี่อีกหยุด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  หยุดนะ
พี่บอยนี่อะไร
แทงมันมาตรงนี้เหรอ ยิงมันเออถอยลงมาอย่าขึ้นไปสูง อย่าไปอยู่ตรงน้ำอ่ะมันยิงทะลุน้ำได้ลงมา เอออย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละมันมาไม่ได้หรอก
นี่
โอ้ย
พี่บอยมันยิงเหรอ
ต้องอยู่ตรงนี้ละอ้าวเหลือตัวเดียวแล้ว
พี่บอยกับพี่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 คืออะไร
ไปเอาไปไปยิงไปเอาเลย ยิงในนี้เดินทะลุน้ำได้ทีเนี้ย
ได้ห้าร้อย อ๋อ
เห็นไหม เดี๋ยว เอาที่อื่นนี่มันอยู่นี่ตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด่าน
ไหนมันล่ะ อ๋อเราอ๋อเหรอ
ไปด่านสามทีนี้แหละ
เย้
เดี๋ยว อย่าไปเดี๋ยวก็โดนยิงให้มันให้มันวนไปวนมาอย่างนั้นแหละให้มันอยู่นั่นแหละ เออ โอ้รถถังรอดแล้วเออเพิ่มตัวมาอีกหนึ่งตัว อ้าวไหนด่านสามหน้าตามเป็นไงวะ
เจ็ด เออหนูได้เจ็ด
นู่นไปอยู่ใต้นั้นไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยขึ้นมา
ใต้น้ำเหรอ เนี่ยนะ
เออ
บอย
โอ้ดาวดาว โอ้อยากได้ก็อยากได้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอาได้ไหม
โอ้
อ่ะหนูได้
ได้สองแล้วเว้ยได้สองดาวแล้วปืนยิงเร็วกว่าเดิมด้วยหนู
อ้าวหนูโดนยิงเหรอ เย็ดเป็ดเอ้ย
โอ้ โอ้
เอา
ใส่กี่เลย
พี่บอยมันแอบมา มันยิงกันเองเหรอ
โอ้ยตายเลยดาวดาว
ไหนดาว
โดนยิงอย่างนี้แหละ
พี่หนูอยู่ไหนพี่หนูอยู่ไหน
พี่ตายเลย
หาของตัวเองไม่เจอ